ก็ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งอ่ะมันมันมันได้เห็นอะไรเยอะอ่ะคือเวลาเป็นนักร้องเวลาเราไปลงพื้นที่เนี่ยอย่างมากก็เข้ามากอดเข้ามาหอมเข้ามาขอบคุณเราว่าเราไปช่วยเขาภัยธรรมชาติเอ่ยภัยการเมืองเอ่ยเขาก็มากอดคนเฒ่าคนแก่มากอดเรามาขอบคุณเราแต่ไม่ได้มีฝากอะไรแต่พอมาเปลี่ยนบทบาทเป็นสสเนี่ยส่วนใหญ่ฝากอย่าลืมมาช่วยทำถนนของของแม่นะอย่าลืมมาตรงนี้ให้พ่อนะเนี่ยสวนนะครับไร่นาเศรษฐกิจตกต่ำอะไรเงี้ยพืชพันธุ์พืชผลขายไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยเกิดโอ้โหตอนนี้แบบต้องมีคนจดอะว่ามีเรื่องอะไรบ้างมีเรื่องอะไรบ้างแต่แต่ละเรื่องอะมันเป็นประโยชน์นะแล้วก็น่าสนใจมากแล้วเราก็อยากจะเอามาเป็นนโยบายของพรรคเราด้วยบางเรื่อง
อืม
แล้วอย่างเรื่องคดีของเราอะคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราประกันตัวออกมาแล้ว
ครับ ครับผมว่าก็มีแต่ผลดีนะครับคือไม่ได้มีอะไรตอนนี้เนี่ยคือว่าไม่ไม่ไม่ใช่ประกันตัวนะครับต้อง
อ่ะ
อ่า
บอกว่าตอนนี้คือจ่ายเงินค่าปรับ
อ่าแต่
อ่า
คดีจบเรียบร้อยนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับผมก็แค่ไปเสียค่าปรับตามกฎระเบียบเฉยๆนะครับเพราะว่า
อ่า มันอืม
เราก็ต้องเป็นแบบอย่างครับในการที่เราทำอะไรที่ใหม่ๆล้ำๆแล้วก็กฎหมายยังเข้ามาไม่ถึงเนี่ย
อ่า
อืม
แล้วเราดันทำก่อนชาวบ้านมันก็เป็นเรื่องปกติเหมือนคุณขับรถมอเตอร์ไซค์ไปหรือว่าขับรถยนต์ไปแล้วคุณไม่มีใบขับขี่ก็ต้องเสียค่าปรับเช่นเดียวกัน
อืม
ผมก็เป็นแบบนั้นแหละครับก็แค่ไปเสียค่าปรับครับ
กังวลว่ามันจะกระทบกับภาพลักษณ์ที่เรามายืนตรงนี้ไหมคะจากคดีความ
ก็มัน เออ ที่เรากำลังจะมาเป็น
ครับ
หรือว่าเรื่องใด
จริงๆผมผมบอกตรงๆเลยว่าไม่ได้มีความกังวลเลยเพราะว่ามีแต่ผลดีด้วยซ้ำตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เป็นข่าวออกมาใหญ่โตจากครั้งที่แล้วผมก็เครียดนะว่าเออคนจะเข้าใจผมผิดไหมเพราะว่าหัวข้อข่าวเนี่ยเอาไปลงแรงมากผมติดคุกทั้งๆที่มันไม่ใช่แบบนั้นกลับกลายเป็นมีแต่ผลบวกมีแต่มหาลัยเชิญผมไปพูดเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีแล้วก็บัตรอิเล็กทรอนิกส์เงินอิเล็กทรอนิกส์ที่ผมนำเข้ามานะครับแล้วก็ทางพรรคการเมืองเนี่ยนะครับก็เอามาเป็นนโยบายนโยบายหนึ่งด้วยที่จะพัฒนาประเทศเพราะว่าโลกเขาเปลี่ยนแปลงกันหมดแล้วอะแต่ไทยยังไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าถูก ปลาใหญ่หรือว่าคนกลางสกัดขาแล้วก็ดักตรงนั้นไว้อยู่แล้วก็เอามาเป็นนโยบายแล้วด้วยที่จะขับเคลื่อนประเทศแล้วก็พัฒนาประเทศ
อ่า แล้ว
ซึ่งตอนนี้ต้องมองว่ามันเป็นผลดีด้วยซ้ำที่เราคือคนที่รู้จริง
อืม
ผมอยู่กับมันผมเจอกับมันแล้วผมเป็นผู้ทำมันขึ้นมานะครับก็เลยเอ่อเอาเป็นบางมุมหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของพรรคเรา
อืม
แล้วตอนนี้เรายังทำอยู่ไหมคะหลังจากนี้
กัน
ทำอยู่ครับยังยังดำเนินธุรกิจปกตินะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามหาชนที่เข้ามาร่วมกับเราเพราะว่าหลังจากที่เขาเห็นว่าเราแสดงจุดยืนที่ชัดเจน
อืม อืม อืม
หนึ่งคือทำบนความถูกต้องสองเลยคือทำเพื่อคนไทยทั้งประเทศทำเพื่อประชาชนถ้าเกิดว่า แอปของผมเนี่ยนะครับมันเป็นตัวกลางที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศเอาอะไรมาขายก็ได้อะแล้วคุณไม่ถูกหักเลยแม้แต่บาทเดียวอะถ้ามันสำเร็จขึ้นมาเนี่ยก็หลายๆคนก็เห็นตรงนั้นก็เลยมองว่าอุดมการณ์นี้เราควรจะสนับสนุนแล้วบวกกับว่า เพย์ออล ไม่เคยมีผู้เสียหายเลยแม้แต่คนเดียว
อืม
ที่ผ่านมานะครับนั่นก็เลยเป็นจุดยืนที่ผมแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเรามาดีและศาลก็เลยให้โอกาสผมได้ออกมาทำสิ่งที่ดีๆต่อไป
อืม
การบำเพ็ญประโยชน์นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ อันนี้อยู่ที่อยู่ที่วันที่เขาเลือกมาแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะไปทำอะไรหนึ่งในนั้นที่เลือกไว้แล้วคือบริจาคเลือดครับ
อืม อืม อืม
มันต้องอยากทำให้เสร็จก่อนที่จะมีการเลือกตั้งหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ตั้ง
โอ้จริงๆผมว่าตรงนี้มันไม่เกี่ยวเพราะว่าหลังจากที่เป็นข่าวเนี่ยทางกกตก็ออกมา ที่มามาพูดให้กับผมเลยว่าไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับไม่ได้มีผลอะไรเลยเพราะว่าผมไม่ได้มีความผิดแล้วก็ไม่ได้ติดคุกนะครับ
พี่ฟิล์มมีอะไรอยากจะเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องคนจะได้ไม่ไปเขียนผิดกับพาดหัว
ครับ
เออ
กับตรงนี้เลยว่าให้แบบเคลียร์ให้ชัดเจน
แล้วผู้ปกครองแบบพ่อแม่อะไรเงี้ย
ครับผม
เลยว่าสิ่งที่เราโดนมามันคืออะไร
ว่าไงมั่ง
ครับ
อะไรยังไง
ก็จริงๆแล้วง่ายๆเลยนะครับคือผมเนี่ยก็ก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกกับทุกๆท่านว่า มองผมเป็นแบบอย่างดีกว่า
อ่า
นะครับว่าการที่คุณจะทำอะไรที่สตาร์ทอัพแล้วใหม่เกินไปมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับที่คุณจะต้องโดนอะไรที่คนอื่นเขาไม่โดน
ครับ
นะครับแต่อย่าไปท้อครับขออย่างเดียวคือคุณต้องทำความถูกต้องแล้วก็ไม่คิดที่จะคดโกงคนอื่นนะครับและธุรกิจของคุณก็จะดำเนินไปได้ด้วยดี ศาลเอ่ยนะครับหรือว่าคนที่เขาตรวจสอบเอ่ยเขาก็จะมองเห็นว่าวัตถุประสงค์หรือว่าอุดมการณ์เนี่ยคิดดีทำดีก็ไม่มีใครที่จะมารังแกคุณหรอกครับ
อืม
ครับ
แม่
ยืนยันว่าผลคดีของคดีไม่มีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของพรรค
ไม่มีผลครับ ไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอน
แล้วแม่ว่าไงมั่งคะแม่แบบเครียดไหม
เออ
อ๋อคือพอออกมาผมก็ส่ง
ตอนนั้นนะตอน ได้
message หาแล้วก็ได้โทรคุยแล้วเขาก็ปลอดเขาก็เขาก็ยิ้มแล้วครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือผมอยู่ในในห้องที่เขากำลังตัดสินอยู่เนี่ย
อ่ะ
คือแต่ว่าอยู่ๆก็ไม่รู้ข้อมูลรั่วไหลไปได้ไงว่าผมกลายเป็นไปโพสต์หัวข้อข่าวอย่างเดียวมันก็
เห็นเราก็ออกมาโพสต์
ไม่แฟร์เฉยๆมันมันมันก็ค่อนข้างที่จะไม่แฟร์แต่ผมว่าผมเข้าใจนะเขาเข้าใจสื่อดีแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ตรงที่ว่าทำไมไม่เขียนให้มันครบ
อืม
ว่าอะไรว่าเออเขาใช้คำว่ารอลงใช่ไหมหรืออะไรใช่ไหมทำไมถึงไม่เขียนดีๆทำไมเขียนว่าติดแล้วติดแล้วอะไรเงี้ยคือคนเขาเข้าใจกันผิดนะครับ
อืม
สรุปคือเราแค่เสียค่าปรับอย่างเดียวไม่ได้
อืมก็
เสียค่าปรับครับใช่ครับ
อา
ติดอะไร
ไม่มีครับไม่มีถ้าติดคงไม่มาเดิน
ไม่มี อ่า
แต่สามารถดำเนินธุรกา ธุรกิจต่อได้
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกอย่างครับเหมือนเดิมทุกอย่าง
แล้วเราจะทำไงให้มันถูกกฎหมายอ่ะหลังจากเนี้ยไปอ่ะ
ต้อง เอ่อในในในเมื่อศาลบอกว่าผิดกฎหมาย
จริงๆจริงๆมันถูกแล้วมันถูกแล้ว
อา
หลังจากที่เราเราไปปรับมาเหรอ
ใช่ คือคือจริงๆอย่างนี้ครับคือในยุคยุคนั้นเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ยนะครับคือเรามาก่อนใครแต่ตอนนี้เห็นไหมครับทุกที่มีหมดแล้ว
อืม
อืม
ธนาคารก็มี ค่ายอื่นๆที่เปิดตามมาก็มีนะครับอะไรที่เรายังไม่มีใบอนุญาตเราก็ไปขอซะ
อ๋อ
อะไรที่ดูแล้วเอ่อเขายังไม่มีกฎหมายมารองรับเราก็ปิดไปซะ
อืม
แค่นั้นเอง
อืม
ทำทุกอย่างให้ตามกฎตามระเบียบนะครับแล้วก็เคารพกฎกติกาของสังคมแค่นั้นแหละเราก็จะ ทำธุรกิจด้วยความโปร่งใสแล้วก็ปลอดภัยครับ
โอเค
เออ พักเลยเหรอ?
จริงๆผมผมก็ไม่ได้พักนะเพราะว่าคือมาลงการเมืองเนี่ยก็ยังรับงานในวงการบันเทิงได้เพราะว่าผมก็ยังคอนเสิร์ตอยู่นะครับตอนนี้ก็อาจจะน้อยลงเพราะว่าตั้งแต่ประกาศออกไปเนี่ยก็มีหลายๆคนเข้าใจผิดว่าผมเนี่ยออกจากวงการแล้วแต่จริงๆเราก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็ลดน้อยลงตรงว่าเมื่อก่อนเนี่ยคอนเสิร์ตเกือบทุกวันเดี๋ยวนี้ก็สัปดาห์ละครั้งอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่แล้วก็มีละครที่กำลังละครก็กำลัง
เออ เออ อืม
on air
อืม
นะครับแล้วก็ผู้จัดก็ตอนนี้ก็เสนอละครเรื่องใหม่ไปแล้วนะครับ
กลัวไหมว่ามันจะพลาด เพราะว่ามันยังไม่มีกฎเรื่องการหาเสียงนั่นนู่นนี่ ในเมื่อเรารับงาน สองสองด้านเลย
อันนี้ไม่เกี่ยว ถามแล้วเพราะว่าทางพรรคมีฝ่ายกฎหมาย
อืม
ผมก็ยังร้องเพลงได้ปกตินะครับผมก็ยังรับเล่นอะไรได้ปกติครับ
อืม อืม
รับได้ปกติครับ
อืม
อันนี้อันนี้ต้องต้องรอก่อนครับเพราะว่ามีติดต่อมาหลายเรื่องเหมือนกันแต่บางทีบทบาทเนี่ยเราก็ต้องมองให้ให้ให้มากขึ้นเพราะว่าบางทีมันสุ่มเสี่ยงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
คือทำเรื่อง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมยิ่งเข้ามาก็ยิ่งยิ่งชอบอะตอนแรกเข้ามาก็อยากจะมาเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆที่เขามีความสามารถได้เห็นว่าการเมืองไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวประเทศคือของพวกเราทุกๆคนไม่ใช่ของพรรคใดพรรคหนึ่งแต่ตอนนี้พอเข้ามาเรื่อยๆเราได้เห็นว่าเอ้ยมันได้มาปรับเปลี่ยนอะไรได้ได้เยอะนะถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสจากประชาชนก็รู้สึกสนุก
การเมืองก่อน
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ฟิล์ม พี่พี่ฟิล์มค่ะ
ให้ให้เสิร์ชก่อนครับขอ
พี่ฟิล์มกล้องนี้
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ